โอ้มาแล้วครับพี่เปอร์เฟีย สิบสองล้อครับคันนี้ น่าจะหัวนอกนะครับคันนี้ โอ้ นี่ครับ จะในเจนตักรอเลย อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube สองร้อยล้อนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับธงอ่ากับทีมงานอึงทงทงกีนะครับอึงทงกีเช่นเคย หากกล่าวชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้สุดจัดครับสิบสองล้อครับสิบสองล้อดำ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เป็นการเปิดบ่อใหม่ครับท่านผู้ชม เอาดินไปอ่าทำถนนนะ รถขุดก็จะเป็นแคทเทอร์เมล่าครับ สามสองศูนย์ จี ซี หรืออ่า ฉายาของเขาก็คืออ่าเน็กเจน <laughs> ใช่หรือเปล่าครับเรียกตามเขาเฉยๆนะครับ โอ้จัดแบบอุ้มๆเลยนะครับ แหมอุ้มให้ดูเลย จัดหนักจัดเต็ม โอ้เต็มเลยครับ <coughs> โอ้ชิวๆเลย โอ้อยู่ดีต้องหลบให้ครับ อ้าว เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ทำอะไรนะ ขุดตอครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นี่ กลับมาดูอ่าฝั่งแคทกันบ้างครับ คุมดินรอเลยครับ แต่วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ได้ออกมาทำคลิปนะครับ <laughs> หลังจากที่รับผิดชอบ รับผิดชอบ สังคมไปประมาณสิบสี่วันครับพี่น้อง แหมไม่น่าพลาดเลยครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นวันแรกครับที่ได้ออกมาทำคลิปครับ หลังจากที่ตกอยู่ในกลุ่มเสี่ยงครับ มา มาแล้วครับนิกสันยูดี เป็น รถนอกกระแสนะครับ แต่บริษัทใหญ่ๆเนี่ยนิยมใช้กันมากนะครับนิกสันยูดีเนี่ย แต่บริษัทเล็กๆไม่ค่อยชอบครับ ชอบแต่รถตลาด โอ้ บุงกีค่อนข้างใหญ่ครับเจ้าแคท น่าจะประมาณคิวหนึ่งครับหรือคิวกว่านี่แหละ เออ ยืนหลังเสือเลยครับ งานนี้ก็หมูเลยครับมากี่คันก็ตักทันครับ รถก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปเทก็ ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควร อันนี้ก็เป็นการเปิดสระใหม่นะครับนี่ สระเก่าอยู่ฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็เปิดใหม่เลยข้างๆเลย <coughs> โอ้ตักไวอยู่ด้วยนี่ ไม่ธรรมดาครับ อ่าเต็มแล้วครับนิสสันยูดี อันนี้ไม่มีแอร์นะครับแอร์ธรรมชาติ โอ้ไปแบบชิวๆเลย <coughs> อ่ะเปอร์เฟียสิบสองล้ออีกแล้วครับ แหมรู้สึกว่า บริษัทนี้นี่จะใช้รถดัมเปอร์เฟียเยอะครับ มีทั้งสิบล้อและสิบสองล้อนะครับเนี่ย โอ้ มีเสียงปั๊มเล็กน้อยครับ เจ้าแคท อ่ะเต็มแล้ว มาดูลีลาการออกตัวครับ ออกตัวแบบนิ่มๆเลย <coughs> นี่เปิดไฟผ่าหมากด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยพี่ร็อกแล้วกันครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ร็อกกี้ไม่มีวันตายนะฉายาเขานะครับ ฝั่งนู้นนี่เล่นตอไม้อย่างเดียวครับ เอฟ ซี เอ็ม จี ฝั่งนี้ตักดินอย่างเดียวครับ นี่จัดแบบอุ้มๆเลย โอ้เปอร์เฟียเปอร์เฟียมาแล้ว ดูเจ้าเปอร์เฟียน่าจะเข้าฝั่ง อ่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ สำหรับเจ้าแคทนี่ตักไวมากครับ แป๊บเดียวเต็ม ไม่ถึงหนึ่งนาทีหรอกมั้ง <laughs> น่าจะอีกเมื่อกี้หนึ่งครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หากพูดผิดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับพอหยุดไปตั้งสิบกว่าวัน อาจจะมีติดขัดเล็กน้อยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ พอละมั้ง ไปเยอะเท่ <laughs> โอ้ปูนกระบะเลยครับเนี่ย อ่ายกล้อเลยลูกพี่ เออ